สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ ชาววัดดอนคูที่เคารพรักทุกท่าน ครับ คำแรงของวันนี้มีข่าวประชาสัมพันธ์ให้กับพ่อแม่พี่น้องนะครับบ้านของเราได้รับทราบกันนะครับ ครับข่าวแรกครับเป็นข่าวประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับเรื่องของการออกบอกบุญนะครับ ขอรับบิณฑบาตข้าวสารอาหารแห้งนะครับจตุปัจจัยไทยธรรม นะครับที่พ่อแม่พี่น้องเขาได้ออกบอกบุญตามหมู่บ้านต่างๆนะครับ มื้อนี้ครับเป็นพ่อแม่พี่น้องกลุ่มซีนะครับเด้อ นะครับขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเขาสุขุสุคน นะครับที่ไปซอยกันนะครับได้เงินมา สี่พันสามร้อย บาทนะครับ ไป เจ็ดพันสามร้อย บาทนะครับ โดยประมาณนะครับ เจ็ดพันสามร้อย บาทพร้อมด้วย พร้อมด้วยข้าวสารพร้อมด้วยอาหารแห้งนะครับ มืออื่นนะครับมืออื่นคงที่เป็น พ่อแม่พี่น้องกลุ่มหนึ่งนะครับก็ ประกาศประชาสัมพันธ์ข่าวสารให้กับพ่อแม่พี่น้องนะครับบ้านของเรา นะครับได้ ออกไปซอยๆกันนะครับในการ ออกขอรับบิณฑบาตนะครับข้าวสารอาหารแห้งจตุปัจจัยไทยธรรมบ่ว่าที่เป็นพ่อแม่พี่น้องที่ มีรถรามาสร้างก็ดี นะครับทางวัดวาอารามเขาก็ต้องขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่ได้ไปซอย นะครับทางวัดของเขาตลอดจนพ่อแม่พี่น้องนะครับที่ออกไปซอยกัน เฮ็ดอาหารการอยู่การกินนะครับเฮ็ดกับข้าวกับน้ำนะครับเตรียมไว้ท่าพ่อท่าแม่ท่าพี่ท่าน้องบ่ว่าที่เป็นตอนเช้าเฮ็ดข้าวต้มก็ดีนะครับหรือพ่อแม่พี่น้องเขา ที่ เป็นพ่อเพนแม่เพนนะครับเนาะ ไปซอยกัน ที่จัดเตรียมท่าเนื้อกินท่าพ่อแม่พี่น้องก็ ขอบคุณขอบคุณแม่ณโอกาสนี้น้ำเด้อนะครับ ครับมืออื่นเป็นพ่อแม่พี่น้องกลุ่มหนึ่งนะครับเด้อนะครับ ครับแล้วก็ตอนนี้นะครับทางวัดก็ได้ทำการ จัดเตรียม อุปกรณ์ที่ใช้ในการฉลองอุโบสถนะครับผูกพัทธสีมาปิดทองฝังลูกนิมิตนะครับคือ อาศัย แห้งพ่อแม่พี่น้องเขานี่แหละเกี่ยวกับเรื่องของการเฮ็ด ไผ่หญ้าเนาะครับเนาะเพื่อเฮ็ด เตรียมหลังคาลานบุญนะครับในการฉลองอุโบสถเขา นะครับกับพ่อแม่พี่น้องเขาก็ไปหลายผู้หลายคนนะครับขอบคุณขอบคุณแม่ณโอกาสนี้น้ำเด้อมืออื่นก็ยัง ทำการ เฮ็ดไผ่หญ้าคือเก่านะครับ เตรียมไผ่หญ้าไว้ท่า เฮ็ดกองบุญนะครับบ่ว่าที่เป็นกอง บุญเกี่ยวกับเรื่องของ การ เฮ็ด เสาบูชาต่างๆนะครับบ่ว่าที่เป็นพระร้อยแปดโฉนดที่ดิน นะครับหรือว่าพ่อแม่พี่น้องที่เป็นการเช่าผ้าไตรนะครับเขาได้จัดเตรียมไว้ท่า ในการเฮ็ดเทือกเฮ็ดหลังคาไว้นะครับกับพ่อแม่พี่น้องที่มีฝีไม้ลายมือ นะครับพ่อแม่พี่น้องเขาที่ มีเทคนิคดีๆหรือว่ามี เฮ็ดเป็นเนาะเฮ็ดไผ่หญ้าเป็นก็ออกไปซอยๆกันนะครับเด้ออยู่ที่วัดเฮานั่นแหละนะครับ และก็ข่าวต่อมาครับเป็นข่าวประชาสัมพันธ์จาก ทางวัดคือกันครับก็คือเขาได้ประชาสัมพันธ์บุญนะครับเพราะว่าที่เป็นตามหมู่บ้านต่างๆนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการฉลองอุโบสถนะครับผูกพัทธสีมาวัดดอนกูของเขานะครับตั้งแต่ วันที่สองถึงวันที่แปดนะครับ มีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับพ่อแม่พี่น้องที่ อยากร่วมจองมีดนะครับ รวมเล่มละ สามพัน บาทนะครับ ก็เรียนเชิญเจริญศรัทธาพ่อแม่พี่น้องเขานะครับขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องนะครับที่ แจ้งชื่อเสียงเรียงนามนะครับมาให้ทั้งคณะกรรมการ มาให้ทั้งพระอาจารย์หรือประสานผ่านผมนะครับผมก็ส่งชื่อให้ ทั้งทีมงานคณะกรรมการนะครับ พ่อแม่พี่น้องที่ จองมีดไว้นะครับก็ ประชาสัมพันธ์ไว้เด้อ ส่งชื่อให้ทั้งคณะกรรมการทั้งบุญนำเฮาหรือว่าทั้งวัดเฮา นะครับจะเกินวันที่สิบแปดนะครับเด้อสิบแปดกุมภาพันธ์นะครับสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี่ครับเพราะว่าอย่างว่าที่ เพราะว่า มีดนะครับที่ ที่เราสั่งนะครับเราที่ได้ไปสลักชื่อนะครับจารึกไว้ให้กับพ่อแม่พี่น้อง ว่า ชื่อพ่อนั่นแม่นี่นายนั่นนางนี่นะครับหรือ คุณอันนั้นคุณอันนี้นะครับ ร่วมในการฉลองนะครับผูกพัทธสีมาปิดทองฝังลูกนิมิตวัดดอนกูนะครับแล้วก็ซื้อถือบ่ถือนะครับผมก็ที่ได้ลง ลง เพจ Facebook เพื่อให้พ่อแม่พี่น้องเขาได้ ตรวจสอบเบื้องน้ำกันครับเพราะว่าบางคนที่มาจองมีดบางคนเพิ่นก็อยากมาตัดหวายนะครับบางคนเพิ่นก็อยากได้ไว้เป็นที่ระลึกเป็นสิริมงคลในบ้าน นะครับเพื่อ เป็นคุณงามความดีให้กับเจ้าของนี่ก็มีครับเพราะว่ามีบางคนเพิ่นติดต่อประสานงานมาว่าอยากได้มีดแต่บ่ได้มีเวลามาตัดหวาย ก็มีครับส่วนพ่อแม่พี่น้องส่วนใหญ่ที่จองมีดไว้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือว่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นี่ถือว่า สิร่วมอยากร่วมตัดหวาย นะครับในการ ปิดทองฝังลูกนิมิตวัดดอนกูของเขานะครับก็ฉะนั้นแล้วก็ เรื่องเงินก็คือกันนะครับเนาะเงิน หรือว่ารายชื่อ รายนามพ่อแม่พี่น้องที่จองมีดก็ภายในสิบแปดกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี่นะครับเพื่อที่ได้รวบรวมเก็บรายละเอียดให้มันถูกต้องบ่นะครับที่ได้ส่งให้โรงงานเพิ่นผลิต นะครับได้เพิ่นสลักชื่อลงไปในมีดเพื่อมาให้พ่อแม่พี่น้องร่วมกัน นะครับให้พุทธศาสนิกชนคนใจบุญร่วมกันในการตัดหวาย นะครับ แจ้งประชาสัมพันธ์ให้ได้รับทราบนำกันนะครับ แล้วก็อีกเรื่องนึงครับวันที่สามมีนาคมนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับพ่อแม่พี่น้องที่ได้ร่วมกันนะครับในการแห่ผ้าไตร นะครับแห่ผ้าไตรรอบหมู่บ้านนะครับ ปีนี้เป็นบุญใหญ่บ้านเฮาครับ ในนามการ ผูกพัทธสีมาปิดทองฝังลูกนิมิตฉลองอุโบสถวัดบ้านเฮานะครับผมได้คุยกับพระอาจารย์แล้ว แม่น ที่ขาดทุนกำไรหรือได้หน่อยได้หลายสำใดก็สร้าง นะครับพี่น้องที่ว่าจังใดก็ตามนะครับ ได้คุยกับทางพระอาจารย์ว่า สิบ่ได้มีการเก็บเงินเป็นหลังคาเรือนนะครับเด้อนะครับ ตั้งแต่พ่อแม่พี่น้องออกบุญออกทานซอยบุญซอยทานงานกุศลนี่ก็หลายบาทพอสมควรแล้วเนาะ นะครับฉะนั้นแล้วก็ขอความร่วมมือบอกข่าวให้พ่อแม่พี่น้องได้เข้าใจนะครับว่านโยบายของ ผู้นำทางวัดนะครับโดยเจ้าอาวาสวัดดอนกู นะครับหรือว่า ผู้นำทางบ้านนะครับของผมนี่แหละโดยผมผมกับว่าได้เก็บเงินเก็บทองกับพ่อแม่พี่น้องนะครับเนาะแต่ว่าขอจิตใส่ใจศรัทธาจากพ่อแม่พี่น้องครับได้มา ร่วมบุญร่วมทานร่วมงานกันครับคือวันที่สามมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับที่มี พิธีการแห่ผ้าไตรนะครับรอบหมู่บ้านนะครับก็ขอพ่อแม่พี่น้องหลังคาเรือนละไตนะครับเด้อไตละหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาท หรือพ่อแม่พี่น้องมีจิตใส่ใจศรัทธา อยาก ร่วมนะครับเพื่อเป็นสิริมงคลนะครับเพื่ออาศัยสายผ้าเหลืองนี่แหละของพระพุทธเจ้านะครับ ผู้ที่เพิ่น เฮ็ดเคยทำมาให้พ่อแม่พี่น้องเขาได้ประกอบกรรมทำคุณงามความดี นะครับ บ้านละหลายไตก็นั่นก็ได้ครับแต่ว่าเขาตั้งไว้ขอพ่อแม่พี่น้องเนาะนะครับเพื่อเป็นบุญเป็นกุศลกับพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคนครับ กับบ้านละหนึ่งไตหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับ อ่าก็ฝากประชาสัมพันธ์ให้พ่อแม่พี่น้องของเขาได้รับทราบน้ำกันนะครับ ครับต่อมาครับอีกเรื่องหนึ่งก็คือบวชนะครับบวชก็ องค์ละนาคองค์ละหนึ่งหมื่นบาทนะครับองค์ละหนึ่งหมื่นบาทนี่มีอย่างแน่ นะครับ คือทางวัดที่ได้จัดเตรียมให้นี่คือเครื่องอัฐบริขาร นะครับบ่ว่าที่เป็นผ้าไตร หรือเครื่องใส่ของพระนี่แหละเป็นบาทเป็นอย่างนี้แหละเตรียมให้ แล้วก็สู้ควันให้ นะครับอีกตอนหนึ่งก็คือแห่นะครับเครื่องแห่ก็จัดให้ นะครับขอบคุณขอบคุณเด้อศรัทธาพ่อแม่พี่น้องเขา นะครับตามที่ผมบอกกับทั้งพระอาจารย์ไว้หรือปวารณาไว้ครับ พระอาจารย์เอ้ยสาธุเด้อสนอกให้ได้ เป้าหมายคือสามสิบครับถ้าทะลุเป้าคือห้าสิบ ห้าสิบองค์ห้าสิบรูปณปัจจุบันนี้นะครับขอบบุญขอบคุณสายทานศรัทธาของพ่อแม่พี่น้องเขาครับที่ หวังในโบสถ์บริสุทธิ์หลังนี้นะครับที่พ่อแม่พี่น้องร่วมกันเฮ็ดร่วมกันทำร่วมร่วมกันนำร่วมกันสร้าง ยอดปัจจุบันนี้ครับ ยังไว้ที่ห้าสิบแล้วเด้อพี่น้องเด้อนาคเขานี่ก็ น่าจะห้าสิบแล้วนะครับ เดี๋ยวกันที่มาประชาสัมพันธ์ซื้อเสียงเรียงน้ำให้ได้รับทราบกันว่า มีพี่น้องบ้านไหนเพิ่นมาบวชร่วมบุญบ้านเฮาแน่ นะครับขาดตกบกพร่องผู้ใดแน่ นะครับซื้อถูกต้องบ่นะครับอ่าตอนนี้นาคเขาได้ ถือว่า ห้าสิบยั่งแล้วเนาะพี่น้องเนาะ นะครับส่วนมีดมีดเท่านี้ได้ร้อย ร้อยห้าสิบกว่า นะครับก็เชิญชวนพ่อแม่พี่น้องนะครับเด้อบอกพี่ตอนน้องเขาอยากร่วม เป็นเจ้าภาพนะครับมีดตัดไว้ก็เรียนเชิญเจริญศรัทธาได้นะครับ ส่วนบวชก็คือกันครับ บวชนี่ พี่น้องเขานะครับทั้งวัดมีนโยบายว่าสิได้เก็บเงินกับพ่อแม่พี่น้องในวันที่ยี่สิบเด้อครับเด้อ รวบรวมกันมา เตรียมสำเนาบัตรประจำตัวประชาชนสำเนาทะเบียนบ้านนะครับ อ่า มาเพื่อว่าทั้งพระอาจารย์ครับที่ได้ ไปหาพระอุปัชฌาย์ครับเพื่อว่า เอ่อที่ได้ ขออนุญาตหรือว่ามีในการลงทะเบียนเกี่ยวกับเรื่องของการบวชไว้ นะครับฉะนั้นแล้วก็ฝากประชาสัมพันธ์แล้วครับให้ พ่อแม่พี่น้องท่านผู้ปกครองเฮาสุขุสุคนพ่อแม่พี่น้องได้รับทราบนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการบวชนะครับ อ่าแล้ววันนี้เรื่องการบวชครับบ่คือกันเด้คนเข้าใจ นะครับ หนึ่งหมื่น บาท นะครับ หนึ่งหมื่น บาทนี่คือ แล้วเลย แต่กรณีที่พ่อแม่พี่น้องบ่ได้ตั้งกองบุญอยู่บ้านนะ พี่น้องก็เฮ็ดกับข้าวกับน้ำ ไปซอยวัดได้เด้อ นะครับบ่แม่นว่าหมื่นหนึ่งแล้วทุกอย่าง นั่นนะ อันนี้พี่น้องพากันไปตั้งกองบุญอยู่วัดเด้ นะครับบ่แม่นวัดฉีที่เด้อครับเด้อ นะครับก็ให้พ่อแม่พี่น้องเฮาซอยๆกันเบิ่งแยงบ้านเมืองวัดว่าอารามเฮานำกันนะครับ ผู้ลางคนอาจจะเข้าใจว่าหมื่นหนึ่งแล้วเลยนี่ถึงกินถึงอยู่ นะครับถึงแห่ถึงสู่ขวัญ ตลอดจนเครื่องอัฐบริขารผ้าไตรนี่โอ้ อัศจรรย์เด้ ตามที่คิดเบื้องนี่ตั้งแต่ เครื่องอัฐบริขารกับ เรื่องของการสวด หรือเรื่องของการเฮ็ด พิธีนะครับอันนี้ก็เกินคุ้มเนาะอันนี้เขาบ่ได้เรียกว่าการการคุ้มการราคาครับแต่ว่าทางวัดว่าอารามหรือว่าจัดงานทุกอย่างนะครับมีค่าใช้จ่ายเนาะ ก็เว้าแบบเปลี่ยนๆนี่แหละให้พ่อแม่พี่น้องเขาได้รับทราบนำกันให้ได้ฮู้นำกัน นะครับถ้าบอกว่าโอ้ยจังไดก็ได้ดอกนี่ โสยากก่อนครับจังค่อยไปง่ายคันเฮ็ดง่ายไปแล้ว ผู้เฒ่าเพิ่นวางสิเด้เฮ็ดโลดฟูนะ คันผิดพลาดหรือร่วมคบขี้ดินขี้ดอนมาน่ะกูว่าแล้วโลดละนะครับฉะนั้นเราจะให้มันเป็นคือจัง เหตุเก่าของเดิมที่เพิ่นได้ว่ามาครับเฮาเว้า ให้พี่น้องได้รับทราบนำกันนะครับให้พ่อแม่พี่น้องมีน้ำใจกับทางวัดนำแน่เรื่องของอาหารการอยู่การกินกับข้าวกับน้ำหรือพ่อแม่พี่น้องมีจิตใส่ใจจิตใส่ใจศรัทธาครับอยากร่วมเกี่ยวกับเรื่อง โอ้ยข่อยบ่มีเวลาเฮ็ดกับข้าวดอก พ่อครัวแม่ครัวเอ้ยพ่อใหญ่บ้านทั้งพระอาจารย์เอ้ย แม่ที่ใส่ซองให้กับทางวัดดอกพันหนึ่งสองพันสามพัน เพื่อเฮ็ดแนวกินให้กับวัดเป็นโรงทานนะครับถือว่าเป็นโรงทานนี่อันนี้ก็แล้วแต่จิตใส่ใจศรัทธาของพ่อแม่พี่น้องนะครับเนาะบ่ได้บังคับใจซึ่งกันและกันดอกบ่ได้ ว่าเป็นให้ดอกครับแต่ว่าทุกอย่างมันตั้งอยู่บนความเหมาะสมเนาะครับเนาะ ทางวัดอยู่ได้ทางบ้านเฮาไปได้นะครับเป็นบุญเป็นกุศลนำกันนะครับถือว่า สร้างบุญใหญ่กำไรชีวิตครับปิดทองฝังลูกนิมิตนะครับ ผูกพัทธสีมาปิดทองฝังลูกนิมิตฉลองอุโบสถวัดดอนกู่ครับวันที่สอง ถึงวันที่แปดมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปดแล้วก็มีอีกอันนึงครับที่ผมให้พี่น้องถามมาครับ เกี่ยวกับเรื่อง เอ่อฉลองโบสถ์ครั้งนี้บ้านดอนกู นะครับบอกเพิ่นไปเลยนะครับว่า บ้านดอนกูนี่ จ้างหมอลำมาหลายคณะไอ้ซี่นี่เพิ่นถามว่าพากันเก็บบัตรเข้าบ่ นะครับบอกเพิ่นไปเลยครับ หมอลำฟรีครับเป็นหมอลำฟรี นะครับส่วนพ่อแม่พี่น้องที่มีจิตใจใจศรัทธาซอยบุญกับวัดไม่ว่าจะเป็นติดโบ บ่ที่เป็นซื้อโฉนดถวายวัด ใส่บาตรพระร้อยแปดพระป่าลอยฟ้าสอยดาวหรือ การทำบุญอื่นๆมันแล้วแต่จิตใส่ใจศรัทธาของพ่อแม่พี่น้องนะครับเนาะ นะครับอันนี้ก็เป่าข่าวให้พ่อแม่พี่น้องเขาได้รับทราบในช่วงค่ำแลงของมื้อนี้นะครับ แล้วก็ต่อมาครับทั้งส่วนราชการเพิ่นก็เข้มงวดอีกว่าเนี่ย เรื่องการเผา นะครับการเผาการจูด ให้จูดหน้าจูดหญ้าจูดข้าวมูนี่แหละ อ่าบ่ย้ำให้เตือนสติกันเนาะครับเนาะก็บ่อยากให้มันเกิดเรื่องเกิดราวในบ้านของเขานะครับเรื่องที่มัน ลุยพลาดไปก็ ตอนนี้ก็รอส่วนราชการเพิ่นมีว่าจังไดอยู่นะครับตอนนี้เรื่องกำลังฮ้อนเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะก็ระมัดระวังร่วมกันครับ เอาครับคำแรงของมื้อนี้ครับมีข่าวประชาสัมพันธ์ให้พ่อแม่พี่น้องเขาได้รับทราบตอนนี้ก่อนครับ อ่าขอบคุณและก็สวัสดีครับ